แฮปปี้ทั้งแม่ทั้งลูก จุ๋ย วรัทยาอุ้มท้องเที่ยวเกาหลี เรียกได้ว่าอีกไม่กี่เดือนที่คู่ของว่าที่พ่อแม่ป้ายแดง จุ๋ย วรัทยากับสามีดีเจพุฒ พุทธิชัยจะได้เห็นหน้าลูกน้อย และก่อนจะคลอดจุ๋ยพุฒก็ได้ทริปไปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้กัน และทริปนี้ก็ไม่เหงาเพราะว่ามีแก๊งเพื่อนไปด้วยหลายคน รวมถึงพี่สาวคนสนิทอย่างแอปทักษอรที่ไม่พลาดไปด้วยในทริปนี้ โดยความน่ารักของคนในแก๊งที่ช่วยกันดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์อย่างดี โดยเฉพาะสามีอย่างดีเจพุฒอย่างภาพน่ารักน่ารักที่กำลังผูกเชือกรองเท้าให้ภรรยา โดยจุ๋ย วรัทยาได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ในส่วนของพี่ป้าน้าอาและคุณพ่อนั้น ดูแลแม่ดีตลอดทั้งทริปแทบจะอุ้มแบกพยุงและโอบล้อมกันตลอด ทางเดินพีเจน้อย รักพี่ป้าน้าลุงทุกคนเลยนะครับแฮชแท็กเลื่อนดูรูปเพิ่มเติมนะคะแฮชแท็กแม่พุงคำละแฮชแท็กรูป2พ่อต้องผูกให้แฮชแท็ก love มากมายแฮชแท็กทริปหอยทากของแม่แฮชแท็กชิมช็อปฉี่ทั้งวัน ซึ่งทริปนี้จุ๋ยดูสวยสดใสมากและจากภาพเดินชิลของจุ๋ยที่บอกว่าขอแม่เดินเที่ยวนิดนึงเขาบอกแม่ happy ลูกก็จะ happy